การสร้างภาพปกเว็บไซต์สำหรับ Google Sites ด้วย Canva กำหนดขนาดของเอกสาร โดยคลิกที่ Custom Size กำหนดความกว้างเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล ความสูงเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล แล้วคลิกปุ่ม Create New Design เลือก Template หรือแม่แบบจาก Tab Design ให้เหมาะสมกับเว็บไซต์ โดยอาจใช้วิธีการสืบค้น คลิกแม่แบบที่ต้องการ สามารถลบองค์ประกอบที่ไม่ต้องการจากแม่แบบออกได้ กำหนดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับข้อมูลที่ต้องการให้แสดงเสมอไม่ว่าจะเข้าถึงเว็บไซต์ โดยใช้อุปกรณ์ชนิดใดก็ตาม โดยไปคลิกที่ไฟล์ เลือก Settings เลือก Show Rulers and Guides คลิกลากเส้นไกด์จากไม้บรรทัดด้านบนมาที่ตำแหน่ง สามร้อยหกสิบ และตำแหน่ง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล คลิกลากเส้นไกด์จากไม้บรรทัดด้านซ้ายมาที่ตำแหน่ง หกร้อยห้าสิบ และตำแหน่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ พิกเซล จัดวางองค์ประกอบสำคัญไว้ในพื้นที่ปลอดภัย เพิ่มข้อความ ปรับแต่งข้อความ เพิ่มภาพ ปรับแต่งภาพตามความเหมาะสม ดาวน์โหลดภาพ โดยไปคลิกที่แชร์ คลิกเลือกดาวน์โหลด กรณีดาวน์โหลดภาพปกเป็นภาพนิ่ง ให้เลือกชนิดไฟล์เป็น เจ พี จี กรณีดาวน์โหลดภาพปกเป็นภาพเคลื่อนไหว ให้เลือกชนิดไฟล์เป็น จี ไอ เอฟ แล้วคลิกดาวน์โหลด